วันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2022 หัวข้อ ความจริงกับความเท็จ ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อ 52 ถึง 53 กล่าวว่า พระเยซูตรัสกับพวกหัวหน้าปุโรหิต พวกนายทหารรักษาพระวิหาร และพวกผู้ใหญ่ที่ออกมาจับพระองค์นั้นว่า พวกท่านเห็นเราเป็นโจรหรือ ถึงได้ถือดาบถือตะบองออกมา เวลาที่เราอยู่กับพวกท่านในบริเวณพระวิหารทุกวัน ท่านไม่ยอมยื่นมือออกมาจับเรา อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเวลาของพวกท่าน และเป็นอำนาจของความมืด สิ่งหนึ่งที่ผู้คนนำมาใช้คือการปั่นหัว ซึ่งหมายถึงการสร้างความสับสนทางความคิดให้กับใครบางคนด้วยการโกหกและการแสดงออกในลักษณะที่ทำให้คนอื่นสงสัยความรู้สึกและความสามารถของเขาที่จะบอกว่าความจริงคืออะไร พระเยซูทรงชี้ให้เห็นว่า นี่คือสิ่งที่ผู้คนซึ่งจับกุมพระองค์กำลังทำอยู่คนเหล่านั้นออกมาจับกุมพระองค์ ทหารและอาวุธจำนวนมาก แม้พระองค์ไม่เคยทำร้ายผู้ใดเลยแม้แต่นิดเดียว แท้ที่จริง พระองค์สั่งสอนประชาชนอย่างสงบทุกวันในพระวิหาร พฤติกรรมของคนเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพียงความรุนแรง แต่ยังเป็นการโกหกด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยเลยว่า คนเหล่านั้นกำลังทำการของมารผู้เป็นพ่อของการมุสา ข้อโต้แย้งของพระเยซูดูเหมือนจะไม่ได้สร้างความแตกต่างใดในเวลานั้น คนเหล่านั้นยังคงจับกุมพระองค์ พาตัวพระองค์ไป และฆ่าพระองค์ในที่สุด แต่กระนั้นข้อโต้แย้งของพระองค์สร้างความแตกต่าง เพราะนั่นเป็นถ้อยคำแห่งความจริงที่ตรัสออกมาโดยพระองค์ผู้เป็นความจริง เหตุการณ์นั้นชี้ให้เราเห็นในหลายปีต่อมาว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ใช่การจับกุมธรรมดาหรือข้อผิดพลาดหรือแม้กระทั่งการลักพาตัวทางการเมือง แต่เป็นการงานของมารที่ต่อสู้กับพระเจ้า เพราะอะไร เพราะพระเจ้ากำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเรา ซึ่งเป็นผู้คนที่ถูกมารจับไว้เป็นเชลยด้วยคำมุสาของมัน พระเจ้าทรงกำลังช่วยกู้เราให้รอด ด้วยการสละชีวิตของพระองค์บนกางเขนเพื่อทำลายอำนาจของความมืดและช่วยกู้เรา บัดนี้การที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเราทั้งหลายที่วางใจในพระองค์จึงเป็นไทย เป็นบุตรของพระเจ้าที่มีชีวิตชั่วนิรันดร์ คำอธิษฐาน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายให้รอด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน